สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำผัดซีอิ๊วเจ้า ผัดซีอิ๊วเนาะก็มี ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะเจ้า มีไข่สองฟองเนาะ มีหมูหมักนะเจ้า มี คะน้านะเจ้า กระเทียมสับ น้ำตาล เครื่องปรุงก็มีต๋ามนี้เจ้า ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำเจ้า มีซอสปรุงรสตวยเนาะเจ้า สิ่งแรกป้าจะเอาซีอิ๊วดำ คลุกเคล้ากับก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก่อนเนาะเจ้าเนาะ พอดีแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าใส่เยอะมันจะดำล้ำ จะดำเกินไปเนาะ ตั้งกระทะก่อนนะเจ้า เปิดไฟ เทน้ำมันลงไปนะเจ้า ไฟอีกนิด อากาศหนาวแล้วนะเจ้า ตังภาคเหนือบ้านป้านอมหนาวแล้วนะเจ้า ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า บ่ฮู้ว่าภาคอื่นเปิ้นจะหนาวก่อเนาะ เอาน้ำมันเทลงไปแล้วนะเจ้า ป้าก็จะใส่กระเทียมสับลงไปเจียวก่อนนะเจ้า เจียวกระเทียมหื้อเหลืองหอมเจ้า หอมแล้วเนาะ ก็เอาไข่เจ้า ไข่ลงไปก่อนเลยนะเจ้า ผัดบ่เยอะนะเจ้า อันนี้ผัดหนึ่งจานนะเจ้า แล้วก็เอาหมูหมักเจ้าลงไปผัดเลยเนาะ ผัดหมูหื้อพอสุกแล้วนะเจ้า เอาก๋วยเตี๋ยวลงไปผัดเลยนะเจ้า ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลค่ะ แล้วก็เอาคะน้าลงไปเลยนะเจ้า กลิ่นหอมฉุยเลยนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้า เข้ามาดูมาชมคลิปป้านะเจ้า ป้านอมก็ขอบคุณนักหลายๆเลยนะเจ้า อ่า ผัดให้คะน้าสุกแล้วนะเจ้า ปิดไฟค่ะ ตักใส่จาน ขอโทษนะเจ้า มีเสียงอันรบกวนน้อยนะเจ้า เพราะว่าเครื่องซักผ้าเนาะ ป้ารับจ้างซักผ้าห่มตัวเองนะเจ้า เครื่องปั่นผ้า จานใหญ่เลยนะเจ้า อันนี้เนาะ นี่เจ้า มากินด้วยกันนะเจ้า เพื่อนๆ แล้วป้าก็จะ อ่า พริกผงลงไปนะเจ้า แล้วก็มะนาวนะเจ้า น้ำตาลทรายเนาะไว้ข้างๆนี่เนาะ ไว้เติม ตามชอบเลยนะเจ้า ป้าขออนุญาตไปกินผัด ซีอิ๊วก่อนนะเจ้า แล้วปะกันคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า